สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวเมืองญี่ปุ่น ในประเทศไทย ที่
เมืองญี่ปุ่นในประเทศไทย
ก็คือศรีราชาใช่ไหม
ศรีราชาใช่รู้ได้ไง
อ้าวรู้私รู้
อ๋อเป็นคนญี่ปุ่นก็เลยรู้ว่าศรีราชาคือคนญี่ปุ่นเยอะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่เยอะเนาะ
แล้วตอนนี้ก็คือเราอะมาเช็คอินที่โรงแรมเนี่ย
ใช่ ชื่อโออุด
โอ๊ควูด
โอคุด
โอ้โห
เข้าเลย
โอ้เย็นมากเลยนะ
เยี่ยมมาก ปิดก่อน
อ่าปิดก่อนปิดก่อน
これ靴は脱ぐんですか、ここで。
เออดูดิเออนี่ไงเขาทำเขาเมื่อกี้เขาบอกเว้ยเขาพามาชมห้องเลยแค่ครั้งหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขาทำเหมือนญี่ปุ่นเว้ยก็คือต้องญี่ปุ่นเนี่ยจะถอดรองเท้าตรงนี้กันครับทุกคน
うん。ใช่ใช่
นี่แล้วเราก็วางไว้ให้เรียบร้อย ดูดิทุกคน ห้องสวยนะ
สวยมาก
โอ้
なんかアパートみたい。
มองได้ไหม
わーい。すげえ、海
ไหน
久しぶり。
โอ้โห โอ้ยสวย
わー。怖い、下怖い。
ไหน โอ้ทุกคนสูสูงมากอ่ะ
สูงมาก
ก็อยู่ชั้นสามสิบห้านะ
โอ้โห
นี่ถ้าไปชั้นสี่สิบแปดเนี่ยสูงแค่ไหนนะ
สูงมากเนาะ
โอ้ห้องซีวิวอ่ะ
えー、やばい。海が全部見える。タイの海いちねんぶりぐらいじゃない？
อืมไม่ได้เจอนะ
うーん。
คือตอนนั้นโควิดไงไม่ได้กลับมาสักทีนะ
ใช
นี่มึง่กลับมาแล้วเห็นทะเลครั้งแรกเลยนะ
โอ้ここはชั้นสี่สิบแปดค่ะ
ชั้นสี่สิบแปด ตรงนี้มันเป็นเอ่อคือเรียกว่าด่านฟ้าเลยแล้วกันนะ
ใช่
ตรงนี้จะเห็นแบบเป็นวิว ภูเขาหมดเลยนะ
ภูเขาทะเลด้วย
เออ ตรงเนี้ยเขาปิดบริการอยู่นะไอ้กันนะ
ใช
แต่เราเขาให้เราขึ้นมาถ่ายได้นะ
่
เออ
本当は誰でも登れるの。
อืม
うーん。
ก็คือจริงๆใครขึ้นมาใช้บริการได้แล้วก็มาเนี่ยชมวิวมานี่ได้ด้วย มานั่งพักผ่อนอะไรเงี้ยไอ้กะอืมเพราะว่าตรงที่ตรงนี้มันมันกว้างมากดูสิ
あー、
อืม
広いよ。
แต่ว่าตอนนี้รัฐบาลเขาสั่งให้ปิดอยู่ไง
อ๋อ
แต่เพราะว่าช่วงนี้โควิดเยอะ
เออใช่ใช่
อืม จริงๆมันออกมาทางนี้ได้ด้วยนะไอ้กะทางนี้ฮะ
พันนี้เหรอ
อ่า อะไร โอ้เห็นทั้งเมืองเลยนะ
全部見えるじゃん。
อืม
おお。
โอ้โห โอ้โหตรงนี้คือสวยมากอะไอ้กะ
すごいわ。
นะ ดูดิ เห็นหมดเลยนะไอ้กะนะ
เห็นหมดเลย
อืมแล้วมันเป็นตึกที่สูงที่สุด ของศรีราชาด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออที่เนี่ย
โอ้โห
เราก็เลยเนี่ยเราคือเราอยู่บนสุดแล้วนะ
ใช่บนสุด
เออ
อื
ตรงนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะกันนะ
โอ้
ตรงนี้เห็นทะเลหมดเลยครับทุกคน
<laughs>
โอ้โห
すごい。
อันนี้เป็นด้านที่แบบว่า ตรงนี้เขาจะเป็นเขาปิดอยู่นะฮะ นี่ผมออกมา เขาจะเป็นเล่นแบบมีคอนเสิร์ตดนตรีสดอะไรตรงนี้ด้วยเนาะ
へ
อ่า
え、残念な。
ข้างบนก็เป็นบาร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดหมดเลย เพราะว่ารัฐบาลสั่งให้ปิดนะ เดี๋ยวมาตรการก็จะผ่อนคลายแล้วนะ ประมาณเดือนหน้ามิถุนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม เดือนหน้าอ๋อ
อืม
โอ้ยเสียดายเนาะ
อืม
あっちはどこ？
ตรงไหน
向こうの。
ตรงนู้นเป็นบางแสน หาดบางแสน
บางแสน
ใช่
อ๋อ
บางแสน แล้วก็ไล่มาเป็นศรีราชา
ศรีราชา
แล้วก็เป็นพัทยา
พัทยา
อืม อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อいいね、なんか、海でつながってて。
ส่วนตรงข้ามของทะเลเลยเนี่ย
うん。
จะเป็นหัวหินเลย
あ、向こうがホーヒンなの？
ใช่ใช่
うーん。
เพราะว่าตรงนี้เป็นพัทเป็นชลบุรีไง
ชลบุรี
อืม
この辺は日本人多いよね。
อ่า ศรีราชานี่เมืองญี่ปุ่นเลย
ใช
ขึ้น่ชื่อว่าเป็นเมืองญี่ปุ่นเลยครับ
เจอคนญี่ปุ่นเยอะมากเออ
เมื่อกี้นะ นั่งอยู่ที่โรงแรมเนี่ยเจอคนญี่ปุ่นเยอะมาก
เยอะมาก long stay ได้ไหม
ใช่ long stay long stay ก็คือมาพักแบบว่าระยะยาวอะนะ เพราะว่าพวกคนญี่ปุ่นที่เขามาเนี่ยเขามาทำธุรกิจกันที่นี่ไง
อื มใช่ อ๋อใช่เนาะ
เออ แล้วเขาก็มาพักกันรายปีกันเลยครับที่นี่ อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ใช่ เจออะไรนะ ภาษาญี่ปุ่นก็เยอะ
เออหนังสือ
เขียนเยอะเนาะ
อะไรเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดอะนะ
ใช่ใช่
เมนูอะไรก็มีภาษาญี่ปุ่นนะ
รู้สึกแปลกๆอ่ะ <laughs> ใช่
นะ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย เหมือนอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็อยู่ไทยด้วย
งง
ไอ้ค่ะเห็นวัดนู้นปะนู่น
ไหน
เห็นปะ
เห็น อันนี้
เล็กนะ
เล็ก
อยู่บนภูเขานั้นน่ะ เดี๋ยวเราเนี่ย จะไปวัดนู้นกัน
เออ
เอาปะไปปะวันนู้นเขาเห็นว่ามีแบบว่าเป็นแบบอยู่บนภูเขาแม่แล้วเห็นโรงแรมนี้เลยนะ
เอา อ๋อ
เออ อยากลองไปด้วยแหละ เพราะว่าเนี่ยคือศรีราชาเนี่ยมันก็มีที่เที่ยวพอสมควรนะแต่อยากพากลับไปวัดไง
อืม เออ
ฮะไอ้แกก็ไปวัดได้ เดี๋ยวเราจะขับรถกันไปเนาะ
ยังไม่ได้ไปวัดเนาะ
เออ ยังไม่ไปวัดเลยนะตั้งแต่มา
เนาะ
มาไทยเนาะ
อืม
เออ โอเค เดี๋ยวเราไปวัดกันดีกว่ายุบวับตอนนี้ก็อยู่กันบนวัดแล้วใช่กะ
บนวัดแล้ว
นี่ข้ามเขามาเลยเนี่ย ฮะ
เออ
ไกลเลยนะ
ไกลเนาะ
เป็นไง ดูสวยนะวันนี้นะ แต่ทำไมไม่มีคนเลยเนาะ
เออ โอ้ช่วงนี้ไม่มีคนเลยอ่ะใช่
โควิดใช่ป่ะ อืม เอ้ย มีแอลกอฮอล์ด้วยกะนี่
ไปไป
เขา เขาเตรียมไว้เยอะมาก
これ
เออเอ้ยมีน้ำตกด้วยเสียงน้ำตกได้ยินปะ
あ、え、本当だ。
อ๋อดูสงบนะ
<laughs> 私たちの泊まってるホテル見えます。
<laughs> ไหน
あれ。
โอ้ นั่นไงทุกคนโรงแรมที่เราพักกันนะครับ โอ๊กบูด ดูไกลมาก
ちゃんと見えた。
เออ แต่เห็นหมดเลยนะ
うん。
เออตอนแรกเขาแนะนำให้มาวัดนี้เพราะวัดเนี้ยมาปุ๊บจะเห็นโรงแรมเราเลย
うん。今日良かったな、天気良かった。
<laughs> เออไม่ร้อนมากเกินนะ
うん。
กำลังดีนะเนี่ย
ไม่ฝนตกด้วย
ดูดิอันนี้เที่ยงนะเนี่ยนะ
ใช่
แต่ว่ายังไม่ร้อนมากนะกันนะ
อืมไม่ร้อน
แต่วัดเนี้ยสวยมากนะดูดิ
สวยดี
มีพระเขาโอ้โหแบบองค์เขาแบบดูแบบอลังการมากนะ
เออ
ตรงนี้ก็มีจุดถ่ายรูปด้วย นี่
อ๋อ
ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่ากลมๆเห็นเมืองอะไรเนี่ยเห็นปะเป็นลูกแก้วอ่ะ
เออ อ่านั่นตอนนี้เหรอ
เออ น่าจะใช่นะใช่ปะ ใช่ปะให้นั่งตรงนี้ปะ
โห
อาจจะ <laughs> สวยนะ ได้ เมืองศรีราชาไงสวยปะ
สวย
ไอ้กะดูรถคันนี้
うん。
ไประนองศรีราชาและเขาพระครู
という
ระนองอย่างไกลเลยนะ
うん。
อยู่ข้างล่างเลยอ่ะ
うん。
ขับมาถึงเนี่ยก็น่ามาใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ดี แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง
ประมาณนั้นแหละคิดว่านะ
เอ๊ะ
เออแล้วใช้เขาใช้รถคันนี้ในการมาเว้ย
ใช่เหรอ
เออเนี่ยลองดูดิ นี่ข้างในเป็นไง
โอ
โอ้โห แล้วแบบค้นที่เข้ามาเนี่ยเขาก็นั่งเหมือนเป็นพระหรืออะไรสักอย่างนี่แหละลองเข้าไปนั่งดิกันลองเข้าไปนั่ง
อ๋อ ほいし。おいで。
เป็นไง โอ้เตี้ยเหมือนกันนะผมเข้าไปนั่ง คนที่จะมาปฏิบัติธรรมหรือมาเป็นพระอย่างเงี้ยก็น่าจะไม่ร้อนอะไรหรอกนะ ร้อนกายแต่เย็นเย็นใจไง
あー <laughs> そういうことか。
ใช่ป่ะ อ่า อะไรกะมา
これは何？
ทำนี่ดีกว่าอันเนี้ยคือทำบุญตามวันไงเออเกิดวันไหนก็ เอาอันเนี้ยไปลอยตรงนู้น
อันนี้ใส่ก่อนเนาะ
ใช่ใช่เนี่ยเขาเรียกว่าทำบุญตามศรัทธา ก็คือทำเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่จิตใจเราจะให้อะยี่สิบ โอเค โอเคเอ้ยเกิดวันไหน
私は月曜日。
อ้าวเกิดวันจันทร์เหรอ
うん、ワンチャン。
อ๋อเนี่ยมีเขียนภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ
月曜日。
เกติโยบิแปลว่าวันจันทร์โอ้โหดีนะเป็นเมืองญี่ปุ่นจริงๆอ่ะแฮะศรีราชา
ワンチャン。ね。เออじゃあこれね。
วันจันทร์อ่าแล้วก็ตรงเนี้ยเขาทำร่องไว้ให้เพื่อจะใส่เงินเพิ่มเติมไปก็ได้ครับ
อ๋อ
ทำสวยๆนะเออมาสวยงาม
ไอ
ไปเราไปลอยกันอันนี้เคยทำยัง
ไม่เคยทำ
<laughs> มารอตรงนี้รอตรงนี้อืม
เดี๋ยว
อ่าไปแล้วไอ้อะก็จะโชคดีไงทำอะไรก็จะโชคดีอะไรเงี้ย
เออ
อืมแล้วก็มาไหว้ตรงนี้ด้วยไหว้
อะไรเหรอไหวเหรอ
เออเป็นบทสวดเออแล้วก็พูด
พูดอะไร
มหาอุปคุตโต
มหาอุปคุตโตจะมหาราโพพุทโธราปัตนาปาภูชนา
จะมหาลาโภ คนญี่ปุ่น
ราชภูริ
สวดมนต์นะครับ
อิทิโยมานันตาติตัง
โอเค
すごいですね。 <laughs> これ、
อาหารเย็นเป็นยังไงบ้าง
やばい、すごい。
ยอดใช่ไหม
すごくて。
โอ้เสิร์ฟแบบหรูมากหรูหราอลังการปกติเราต้องต้องไปกินที่ห้องอาหารในอากาศ
อืม
แต่ว่าครั้งเนี้ยโควิดไงเขาก็เลยมาเสิร์ฟที่ห้องเลย
อ๋อปิด อ๋อเสียดายเนาะ
อืม ได้ปะ
อืม
ดูดิโหมีหอยมีนู่นมีนั่น
โหแต่น่ากินมาก
น่ากินปะ
อืมดูดิซาชิมิด้วย
นี่ญี่ปุ่นอากาศชอบเลยคิดถึงเปล่าซูชิซาชิมิ
<laughs> ซูชิเออเนาะ
คิดถึงเหรอ
อืมนิดหน่อย
นิดหน่อยอ่ะนี่น่าจะเป็นเอ่อสเต็กปะ
สเต็กเนาะ
อืมบาร์บีคิวสเต็กกันสักอย่าง
อ๋อ
เดี๋ยวลองกินอยากกินยัง
หิวข้าว
โอเคเดี๋ยวมากินกัน
อืม
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะไอ้กะ
โปรโมชั่นอะไรเหรอ
อืมโปรโมชั่นราคา สองพันเก้าร้อย
อ๋อเหรอ
อืม สองพันเก้าร้อย เนี่ยได้ทั้งกินแบบนี้แล้วก็ได้ห้องพักติดทะเลเหมือนเราด้วย
อืม อ๋อ
อืมตอนแรกอ่ะได้ห้องพักแค่ห้อง Deluxe Studio นะแต่เนี้ยเราห้องเป็น
อืมอืมอืม
Sea View ก็คือเห็นทะเล
อืม
อืมซึ่งปกติไม่มีราคานี้นะ
โห
สุดยอดปะใครดูคนถ้าใครอยากมาอย่างเงี้ยต้องจองเลยนะ
เออใช่
คือตอนเนี้ยมันเป็นช่วงที่น่าเที่ยวเลยนะเพราะว่าตอนเนี้ยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
อืมใช่ใช่
เนาะ แล้วก็มาตรการป้องกันโควิดอะไรเขาแบบดีอ่ะอืมมาเสิร์ฟนี่เขาใส่ถุงมือใส่แมส
อืม ใช่ใช่ใช่
หนาเลยนะ ขอไปกินละหิวข้าวโอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ
ค่ะ
สบายนะ
นั่นสบาย
ลมเย็นมากเลยอะหน้าโรงแรมแบบโอ้โหเย็น
เย็น
นี่เอากาแฟอะไรมากินก็ได้นะ
ชอบ เออดี
เออ
มีต้นไม้เยอะมาก
เออต้นไม้ต้นนี้อากาศชอบไม่ใช่เหรอ
อันนี้ชอบอยากได้
เออ มีเต็มเลยเห็นป่ะ
<laughs> เออทำไมพื้นที่ว่าここにあってあっちにもあるでしょ
เออ
ทำไม
หมายถึงว่าไม่เท่ากันเหรอ
ใช่
คือเมื่อวานไปถามพี่มา
อืม
พี่เขามาพาทัวร์นะ พาโรงแรมเขาบอกว่าที่เขาไม่เท่ากันเนี่ย เพราะมันมีเรื่องของฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวด้วย
อ๋อ
เออ ฮวงจุ้ยก็คือแบบว่าวัฒนธรรมของจีนที่เขาเรียกว่าฮวงจุ้ยก็คือแบบว่าสมมติว่าทางออกตรงนี้จะทำให้ลูกค้าเยอะขึ้นทำให้โชคดีขึ้น
อ๋อ
ทำให้มีเงินมากขึ้น แล้วโรงแรมเนี่ยรู้ป่ะเมื่อวานเขาแนะนำมาบอกว่า
เออ
เฮ้ยฮวงจุ้ยเนี่ยมีอยู่ทุกที่ในโรงแรมเลยนะ
อืม
เออ แบบว่าอย่างเช่นแบบพวกระดับของน้ำตก การวางของต้นไม้
อืม
แล้วก็การตกแต่งข้างในห้องด้วย ในล็อบบี้ ในเออทุกอย่างเลย
ใช่เหรอ
ขนาดไอ้ตรงนั้นน่ะทางข้างหน้าเนี่ยมันเป็นทางติดถนนใหญ่นะของศรีราชา
อืม เออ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 
แต่เขาไม่ทำตรงนั้นน่ะเป็นทางเข้า เขาทำทางข้างๆเป็นทางเข้าเนื่องจากเรื่องของฮวงจุ้ย
เออ เออ อ๋อ
ตรงนั้นน่ะรถผ่านพอสมควรนะ แต่ว่าเขาอะเพราะเนื่องจากฮวงจุ้ยเนี่ยเขาก็เลยต้องมาแบบเป็นทางนี้อย่างเงี้ย
อืม
ลองไปดูดิ ถ้าเข้าไปล็อบบี้วันแรกจะเห็นว่าตรงที่เราขึ้นลิฟต์อะจะมีเป็นปลาเหมือนน้ำวนเนี่ยนะอันนั้นเขาก็แบบกี่ตัวกี่ตัวนี่คือเขากำหนดเลยนะ
เออ อ้าวอืมอืม あったあったあった全部意味あるってこと
ว่าต้องกี่ตัวถึงจะฮวงจุ้ยดีอะไรเงี้ย
ええー、
ญี่ปุ่นมีปะ
し、ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เหรอแบบว่าเอ้ยวางตรงนี้แล้วจะโชคดีทำแบบนี้แล้วโชคดี
ก็น่าจะมีนะ
ใช่ปะ
เออ
แต่เป็นของญี่ปุ่นใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นฮวงจุ้ยไงคนไทยเขาเชื่อกันแบบนี้
โอ้คิดขนาดนี้เลยเนาะ
อืม ใช่ ไม่หรอกโรงแรมใหญ่ๆระดับนี้เขาคิดอยู่แล้วเออ
อ๋อสุดยอดอ่ะอืม
เขาคิดไปถึงอาหารเลยอาหารก็อร่อย
อร่อยนะ
เมื่อวานไปกินดินเนอร์กันเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดอ่ะคือมาเป็นวัตถุดิบแบบดีมากเลยใช่ไหมเมื่อวานกินน้ำนี่น้ำน้ำที่เราสั่งมาเนี่ยเป็นน้ำพวกน้ำปั่นอะไรเงี้ย
เออ そう
ตอนแรกคิดว่าเออสั่งมาจะเป็นยังไงสั่งมาเขาเป็นน้ำแบบเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่าเนอะคือมันเป็นแบบแบบหวานธรรมชาติของของของน้ำมันเลยนะ
ใช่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 
ชอบแบบพักผ่อนโรงแรมห้าดาวชอบไหม
อืมชอบ
<laughs> บ่อของออนเซ็นที่ที่เนี่ย
เออ
เป็นบ่อออนเซ็นแบบว่าเลียนแบบจากญี่ปุ่นมาเลยนะเป็นออนเซ็นที่เขาแบบว่านวัตกรรมมาจากญี่ปุ่นเลย
อืม
โอ้โหเดี๋ยวนะมีหลายสาขา เออ
だってここのホテルはアジアで一番大きい。
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
มีหลายประเทศมากสาขาโอวูดที่ศรีราชาเนี่ย
เออ
เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยนะ
สุดยอด
สุดยอดปะอลังการ
私たちそこに泊まりに来たんだね。
ที่ไหน
ここに。
อ๋อ มาพักผ่อนไง
うーん。
เออพาอายากะมาเที่ยวเมืองญี่ปุ่นบ้าง
อ๋อ